สี่สามอ่ะคุณมอสคุณแบงค์ครับอ่ะความรู้สึกมาร่วม Nine Entertain Award วันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่อแบงค์นะครับ
มอสจ้ารู้แล้ว
<laughs> เขารู้อยู่แล้ว
ชื่อมอสจ้า
ก็
ก็ วันนี้ดีใจมากเลยครับที่ได้รับเชิญมางานที่แบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ยังตื่นเต้นไม่หายเลย ใช่เพราะว่าตั้งแต่เดินมานี่ก็คือแบบ
กรี๊ดกรี๊ด
ใช่
มอสนะครับ
ตื่นเต้นฮะเพราะว่าแบบแฟนๆแต่ของแต่ละศิลปินก็คือเยอะมากๆเนาะเพราะว่า มันเป็นงานที่คนเยอะคนมุงอ่ะเราก็ไม่รู้จะทำตัวยังไงแบบเขินด้วยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ดีใจจริงๆที่แบบ
จ้า
Nine Entertain แบบเชิญเรามา
พวกเรามีมาลุ้นหรือมาเชียร์อะไรของเราในค่ายหรืออะไรอย่างนี้ไหม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้รอดูดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เขาก็ไม่บอกอะไรผมเลย
เออเออ เออ
อ๋อ
เอาเป็นว่าคือไม่ว่าใครจะได้รับรางวัลในวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นเราหรือว่าเรื่องไหนหรือว่าเป็นศิลปินท่านไหนก็ขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่ได้รับรางวัลนะครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็นการการันตีอีกหนึ่งอย่างว่าคุณแบบทำมาแล้วมัน success แล้วอะไรเงี้ยครับ
Success
ผลงานของเราทั้งคู่ตอนนี้กำลังแบบอยู่ในช่วงขั้นตอนการทำเปิดนู่นนี่นั่นหลายอย่างเลยเนาะ
ครับผม
ก็ตอนนี้นะที่จะได้ดูเร็วๆนี้เลยก็คือมังกรกินใหญ่ The Movie
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับบอกเลยว่ามันก็จะเสี่ยวแซบกว่าเดิม
อ่า
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากฝากเลย เพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ big project มาก ๆ เลยสำหรับพวกเราสองคนก็จะสามารถรับชมได้ประมาณปลายปีเนาะ
ครับ
ใช่
ก็ชื่อเรื่องว่าเพียงชลาลัยนะครับ Sunset X Wife
ครับผม
ใช่
แล้วก็ Y Star Challenge คุณก็ไปร่วม ด้วย
Y Star
อุ้ย
โปรโมทไปสิจ้า
Challenge เอ้าพี่ก็จำได
เออเขา
้
ฉันก็ให้เธอ acting ไง
ยืนอยู่ข้างหน้าไง ใช่ก็ฝากไว้ด้วยครับ Y Star Challenge อยู่ที่ช่อง GMM 25 ครับผมก็
ใช่
อยากจะบอกว่าเป็นรายการที่สนุกมาก
เรียนเชิญศิลปินดาราทุกท่านนะครับ ขณะนี้อีก 10 นาที การประกาศผลรางวัลเกียรติยศ
ๆตกใจฮะ
ตกใจเหมือนกัน
Nine Entertain Award จะเริ่มต้นขึ้น พร้อมบันทึก
คือ จะบอกว่าเป็นรายการที่
และถ่ายทอด ทางช่อง 9 กด 30 เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ
เดือดมากๆเพราะว่าต่างคนต่างแบบอยากจะเอาชนะกันของรางวัลเนี่ยคือไม่ได้มีอะไรมาก
อืม
อีก 10นาทีนะครับการประกาศผลรางวัล
แต่ว่าทุกคนตั้งใจทำหมดอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะแบบว่าให้ทุกคนรอติดตามนะครับบอกเลยว่าสนุกมาก
เกียรติยศคนบันเทิง Nine Entertain Award จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
เขาประกาศแล้วว่าให้เข้าไปข้างใน
ขอเชิญทุกท่านนะครับ เข้าสู่หอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเลยนะครับ
พวกเราแต่พวกเราไม่ยอมเนาะ พวกเราไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ยอมไหม
ไม่ยอมชนะเลย <laughs> เราเล่นอยากเฮ้ย spoil ละ
เฮ้ยอย่า spoil ดิ
สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ไปทุกคนไปดูแล้วกันฮะที่ GMM 25 นะครับผม
เรียนเชิญเข้าสู่หอประชุมใหญ่
Y Star Challenge นะครับก็ฝากมอสแบงค์ไว้ด้วย
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
แล้วก็ฝาก
ศิลปินดาราทุกท่านนะครับ
ศิลปินท่านอื่นมาด้วยฮะ
ขอเรียนเชิญ
ก็ตั้งใจมากๆ ตอนนี้แสงเสียงเริ่มมา
เข้าสู่
อะไร
แล้ว
หอประชุมใหญ่
อ่ะ
ไม่ค่อยได้ยินแล้วฮะ
เขาเรียกเข้าห้องละ
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
เขาอยากให้เราเข้าไปแล้วอ่ะ
เออ ยิ่งพูดยิ่งดังอ่ะ
อีก 10 นาที
พี่ครับขอฝากผลงานก่อนได้ไหมครับ
การประกาศผลรางวัลเกียรติยศคนบันเทิง Nine Entertain Award กำลังจะเริ่ม
เข้าได้แล้ว
เข้าไปแล้วเหรอ
ต้นขึ้นภายใน 10 นาทีนะครับ
เอามาที่หนังหน่อยหนังของเราหน่อย หนังหนังหนังนะหนังของเราอืม
The Movie ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่
ก็
แซบอะไรขนาดไหนจ๊ะ
อาแซบขนาดไหนถอดโชว์เลยไหม
พี่มอสหน่อยแซบถอดฉีก ดูเขาได้เลยมอส
ก็ อยากจะบอกว่าแซ่บมากไหมเป็นแซ่บเพิ่มขึ้นแล้วกันนะเพราะว่า
ศิลปินดารานะครับขอเรียนเชิญนะครับเข้าสู่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ อีก 10 นาทีงานประกาศผลรางวัล Nine Entertain Award กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
อ่ะช่วยประกาศแล้วกันศิลปินดารานะครับที่มาในงานนี้นะครับก็เรียนเชิญเข้าไปในหอประชุมนะครับผม
เอออ้าวเร็วๆจะได้เข้าแล้ว
อ่ะแซบขนาดไหน
ของเราแซบขนาดไหน
ก็
เรียนเชิญศิลปินดาราทุกท่านนะครับ อีก 10 นาที งานประกาศผลรางวัล
ทุกคน
Nine Entertain Award จะเริ่มต้นขึ้นนะครับขอเรียนเชิญ
จะต้องไปแล้วแหละ
ต้องไปแล้วนะครับทุกคนเขาเรียกแล้วนะ
เข้าสู่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
โอเค
เออ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม Big Dragon The Movie นะฮะแซ่บมากขึ้นแล้วก็แบบมีที่มาที่ไปจบ ยังไงก็อยากให้ทุกคนไปติดตามนะครับผมก็ตั้งใจมากๆทำให้ออกมาก็คือแบบพี่เฟิร์สพี่โอสตาร์เตอร์ทีมงานทุกคนคือตั้งใจทำเรื่องนี้ออกมามากๆครับก็ฝากไว้ด้วยครับผม
เออ
ก็รับรองว่าปีหน้าเป็นอะไรที่ใหม่แน่นอนเพราะว่านอกจากมอสกับแบงค์ที่จะแบบอยู่ในโปรเจกต์ใน Star Hunter แล้วยังไปเขาเรียกว่าไปแจมแจมในโปรเจกต์ค่ายอื่นๆด้วยก็อยากจะฝากติดตามบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มีรสชาติใหม่ๆมากขึ้นแน่นอน
ใช่ ใช่ส่งออก
แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งปล่อย Mermaid ไปอยากลืมไปดูด้วยนะครับ
เออ ไปดูไปดูเอาโปรโมท
เออ
โอเคก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ไปแล้วฮะทุกคนเดี๋ยวส่งออกแล้วครับ
โอเค
เขาเรียกไม่ไหวแล้วต้องไปแล้ว
เข้าห้องประชุมแล้วขอบคุณมอสแบงค์ครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ